โอ้ยคือว่า EP นี้คือฟินแบบเยี่ยวราดไม่หวัดไม่ไหว ฉันขิดได้เลยนะตอนดูจบเนี่ย น้องจับเอวจับไหล่พี่แบบโอ๊ยแต๊ะอั๋งสุด สวัสดีค่ะ กลับมากับสวรรค์ประทานพร episode ที่ 6-7 หลังจากหายไปนานมากจนทั้งคนดูทั้งแอดเนี่ยค่ะ แทบจะชักตายอยู่แล้วเมื่อไหร่อนิเมะจะมา แต่พอมาอีฉันก็ไม่ว่างทำค่ะ ก็เลยจะมา spoil episode ที่ 6 กับ 7 แบบรวบรัดภายในคลิปเดียว ถ้าใครอยากไปฟัง episode ที่ 7 เลย ก็กดที่ปุ่มเวลาที่ description ใต้คลิปได้นะคะ ส่วนใครอยากดูต้นจนจบก็ไปฟัง episode ที่ 6 กันเลย ย้อนกลับไปสมัยที่เชียนชิวยังเด็ก เขาเผลอหลับในคาบเรียนทำให้โดนราชครูฟังซินเนี่ย สั่งคัดตำราเต๋อจริง 20 จบ โอ้ยน้องตาโตเลยนะคะ ให้วิ่งรอบราชวัง 10 รอบยังดีสักกว่าเลย แต่เชียนชิวก็บอกกับอาจารย์ขึ้นมานะคะว่าเขาเนี่ยอยากจะเรียนกระบี่ที่ฟังซินช่วยเขาเอาไว้ ช่วยสอนหน่อยสิแต่ว่าราชครูฟังซินก็บอกเขาว่าสอนไม่ได้ ก่อนจะยกตัวอย่างให้ฟังว่า ถ้ามีคนสองคนหิวโหยกำลังทะเลาะกันเพื่อแย่งอาหาร เจ้าจะทำอย่างไร เมื่อมีบุคคลที่สามเข้ามาห้าม เจ้าคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น เชียนชิวก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงห้ามไม่ได้หรอก เพราะคนกำลังหิว เหตุผลอะไรก็คงไม่ฟัง อย่างมากก็ทำได้แค่แบ่งอาหารของคนที่สามให้คนอื่นๆ เท่านั้นแหละ ราชครูฟางซินบอกว่ากระบวนท่าของข้าก็เป็นเช่นเดียวกัน ถ้าสองกระบี่นั้นไม่ได้สร้างจากความว่างเปล่า เจ้าต้องรู้ว่าการที่เจ้าจับกระบี่จะไม่อาจหยุดได้ จะต้องมีบางสิ่งหรือคนบางคนรับพลังของมัน การที่เข้าไปกั้นคู่ต่อสู้ทั้งสองนั้น คนที่ห้ามก็จะได้รับการโจมตีของทั้งสองฝ่ายและบาดเจ็บ ดังนั้นรัชทายาทอย่างเชียนชิวจึงไม่จำเป็นต้องเรียนวิชาไร้สาระแบบนี้ เชียนชิวก็เข้าใจดีนะคะ แต่เขาก็ถามกลับไปอีกว่าถ้าอาหารของคนที่สามไม่พอล่ะ แล้วถ้าเกิดคนที่หนึ่งกับสองเกิดโลภอยากได้อาหารเพิ่มขึ้น คนที่สามจะทำยังไง ฟางซินก็เลยถามลูกศิษย์เขากลับไปว่า ถ้าเป็นเชียนชิวท่านจะทำยังไงล่ะ องค์ชายน้อยของเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะบางทีเราอาจจะไม่ควรเข้าไปยุ่งตั้งแต่แรกเลย ตัดมาที่วันงานเลี้ยงทองคำราชครูฟางซินก็ได้ทำการสังหารหมู่คนในราชวัง และปลิดชีวิตจักรพรรดิลงด้วยตัวเขาเอง ก่อนที่เชียนชิวจะมาถึง แต่เขากลับปล่อยเชียนชิวให้รอด องค์ชายเชียนชิวพอมองพ่อตัวเองขาดใจตายก็สติแตกหันมาถามราชครูว่าท่านทำอะไรลงไป แต่ฟางซินก็ทิ้งไว้เพียงคำว่าสมน้ำหน้าก่อนที่เขาจะจากไปตัดกลับมาที่ปัจจุบันที่ตำหนักเสินอู่ หลังจากที่เซี่ยเหลียนยอมรับว่าตัวเองเป็นราชครูฟางซินและทำเรื่องทั้งหมด พวกเซียนก็พากันซุบซิบนินทาใหญ่เลยว่าตอนเซี่ยเหลียนจุติมาครั้งที่สองอ่ะเขาก็แทงฝ่าบาทตั้งหลายแผลนะ แต่ดูจากการสร้างตำหนักเซียเลอร์แล้วเหมือนฝ่าบาทจะไม่โกรธแค้นเขาเลย หรือว่าเขาจะเป็นคนที่เส้นใหญ่มี backup ดีกันนะ ตอนนั้นพี่เซียก็ทูลฝ่าบาทว่า ขอให้ทรงปลดกระหม่อมจากเซียนและส่งไปโลกมนุษย์เถิด เชียนชิวก็ไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าพี่เซียเนี่ยได้ตำแหน่งเซียนมาจากความสามารถของตัวเอง เพียงแต่ข้าอยากต่อสู้กับท่านเพื่อตัดสินกันให้รู้แล้วรู้รอด แต่พี่เซียก็บอกว่าข้าจะไม่สู้กับเจ้าเพราะสู้ยังไงข้าก็ชนะเจ้าอยู่ดี โอ้ยเข้าใจบ่สาว พี่เซียก็ดูไม่ค่อยสนใจเชียนชิว ก่อนที่จะขอให้มหาเทพลงโทษโดยการส่งเขาไปที่โลกมนุษย์ แต่เทพวายุก็ขัดขึ้นว่าถ้าเซียนเลอร์ปลอมตัวเป็นฟางซิดเพื่อแก้แค้นชาวหยงอันจริงเหตุใดจึงปล่อยตัวรัชทายาทเชียงชิวให้มีชีวิตอยู่ล่ะ ทั้งที่เขาควรเป็นคนแรกที่ถูกสังหารด้วยซ้ำและถึงเทพวายุจะรู้จักพี่เซียได้ไม่นานก็ตาม แต่เขากลับยอมรับดาบโค้งพิฆาตอาวุธอัปมงคลที่หาคนรอดยากแทนเชียนชิวเลยนะ ถ้าแค้นเจ้าจริงทำไมเขาถึงต้องรับแทนล่ะ ดังนั้นเรื่องนี้ต้องมีอะไรลับลมคมในแน่ ได้โปรดฝ่าบาททรงไต่สวนให้รอบคอบ ตอนนั้นเองทุกคนก็เงียบไปเลยนะคะ แม่ทัพเผยกระแสเทพวายุขึ้นมาว่าเซี่ยเหลียนเนี่ยดีจังเลยนะ มีเทพวายุคอยออกหน้าให้ต่างกับเสี่ยวเผยของข้าน่าสงสารซะจริง เทพวายุก็เถียงกลับนะคะว่าเสี่ยวเผยน่ะข้าเห็นจริง ๆ ว่าเขาทำผิดกับตา แถมเขายังสารภาพกับตัวอีก แต่ก็โดนแม่ทัพเผยสวนกลับมาว่ารัชทายาทเทียนชิวก็เห็นกับตาว่าเขาทำชั่ว และเขาก็เป็นคนสารภาพเอง มันต่างกันตรงไหนหรอ ตายแล้วเถียงกันอีกแล้วค่ะสองคนนี้เถียงกันทีไรเคมีเข้ากันเข้ากัน เจจะเหยียบเรือสองแคมไม่ได้นะ ต้องเลือกระหว่างแม่ทัพเผยเทพวายุกับเทพวายุเทพปฐพีแล้วนะ พี่เซียก็เข้ามาห้ามเทพวายุนะคะ บอกว่าข้าไม่เป็นไรขอบคุณเจ้ามากนะ ตอนนั้นเองมหาเทพก็บอกเชียนชิวว่าเรื่องนี้เนี่ยด่วนตัดสินไม่ได้ ต้องเป็นไปตามขั้นตอน ส่วนเซียนเลอร์ถ้าเจ้าไม่ยอมพูดเรื่องทั้งหมดข้าจะกักบริเวณเจ้าไว้ที่ตำหนักเซียนเลอร์และรอสอบสวนภายหลัง ระหว่างนั้นเจ้ากับเชียนชิวก็ห้ามพบกัน เชียนชิวก็บอกว่าถึงผลจะออกมาเป็นยังไงเขาก็ไม่ลดละที่จะต่อสู้กับพี่เซี่ยของเราแน่นอนนะคะ ก่อนที่เขาจะขอตัวกลับไป ทางด้านพี่เซี่ยก่อนที่จะถูกคุมตัวเขาก็มาขอความช่วยเหลือจากเทพวายุสองเรื่อง เรื่องแรกคืออยากให้ดูแลเสี่ยวอิง เด็กที่เขาพามาด้วย เรื่องที่สองคืออยากให้ปกป้องแม่นางป้านเย่จากแม่ทัพเผย ซึ่งตอนนี้น่ะนางก็อยู่ในไหดองในอารามของข้านั่นเองว่างๆเจ้าก็ช่วยพานางออกมาพึ่งลมหน่อยนะโถเอ้ยตอนนี้แม่นางป้านเย่คือแบบติดเค็มไปแล้วแน่นอน พอมาถึงตำหนักพี่เซี่ยเราก็ถอนหายใจใหญ่เพิ่งขึ้นมาก็มีเรื่องซะแล้วลางไม่ดีเลย เขานั่งคิดถึงซาหลางว่าจะเป็นยังไงบ้างนะพี่เซียรู้สึกผิดมากเลยนะคะ ที่เผาหอสลาลมแล้วก็คลังอาวุธของเขา หลังจากนี้ถ้าลงไปโลกมนุษย์อาจจะต้องใช้ทั้งชีวิตเพื่อชดใช้เขาแล้วแหละ โอ้แน่นอนค่ะสาว สาวได้ชดใช้แน่นอนค่ะทั้งร่างกายทั้งหัวใจชดใช้ไปหมดเลยค่ะ ตอนนั้นเองพี่ก็นึกได้ว่าน้องเนี่ยให้ลูกเต๋ามา2ลูกนะคะ พอทอยดูแต้มของลูกเต๋าก็ออกมา1-1ตามเช่นเคยค่ะ ดวงพี่เซียคือซวยมากเลย ดวงที่ซาหลางให้มาคงหมดแล้วสินะ ตอนนั้นเองมู่ฉิงก็เดินเข้ามา พอเห็นพี่เซียทำหน้าตกใจเขาก็ถามว่าคิดว่าเป็นเฝิงซิงหรือไงท่าทางเจ้าตัวก็ดูหยิ่งๆไม่ค่อยเต็มใจมาเท่าไหร่อะเนาะ แต่เขาก็เอายามาให้พี่เซี่ย เพราะว่าแขนขวาของพี่เซี่ยเนี่ยก็ยังบาดเจ็บอยู่ ถึงฝ่าบาทจะรักษาไปบางส่วนแล้ว แต่ก็ยังไม่หาย งุ้ยเขาซุนเดไรอากา พี่เซียก็เลยเอายามารักษานะคะ แล้วก็หันไปขอบคุณมู่ฉิงว่าขอบคุณมากนะ ยาของเจ้าเนี่ยดีมากเลย ไม่ทันที่มู่ฉิงจะได้ถามอะไรเฟิงซินก็เดินเข้ามาจริงๆอะค่ะ เขาก็ถามมู่ฉิงว่าเจ้ามาทำอะไรที่นี่ มู่ฉิงก็เลยด่ากลับนะคะ ว่าทำไมข้าจะมาทำไม่ได้หรอ มันไม่ใช่ตำหนักของเจ้าซะหน่อย โคจินคู่ใหม่กำเนิดขึ้นอีกแล้วค่ะไหวตายแล้ว พอเฟิงซินจะถามพี่เซียก็หันขึ้นมาว่า เรื่องที่ข้าได้พูดในตำหนักเสินหวู่น่ะเป็นเรื่องจริงทั้งหมดทำให้แม่ทัพหนานหยางของเราเนี่ยทำหน้าหดหู่เลยนะคะ แต่ก็โดนมู่ฉิงแซะอีกว่าป่านนี้แล้วจะทำหน้าเศร้าทำไม คนที่ทนได้ไม่กี่ปีก็หนีไปอย่างเจ้าน่ะหรอ ใครๆก็คิดว่าเจ้าน่ะยุติธรรม เห็นเจ้านายเก่าลำบากไม่ได้ แต่เจ้าก็แค่ไม่อยากเสียเวลากับคนที่ไม่เอาไหนต่างหากล่ะ พอพูดยั่วทีนเข้าให้ก็โดนเฟิงซินสวนกลับด้วยหมัดนะคะก่อนที่ทั้งสองคนจะนัวกันตุบตับเลยนะคะ พี่เซียพยายามห้ามก็ไม่ฟัง ไม่รู้ว่าอดีตคนติดตามเขาทำไมถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้นะ พี่แกเลยตัดสินใจเดินออกมาเพื่อหาคนช่วย แต่เราก็เห็นว่าประตูตรงหน้ามีเงาดำแปลกๆ ก่อนที่ผีเสื้อสีเงินนับร้อยจะบินเข้ามาแล้วก็ผ่านพี่เซียไปโจมตีพวกเฟิงซิน พวกเฟิงซินก็เรียกพี่เซียให้มาหลบหลังเขตอาคม แต่พี่เซียบอกว่าหลบทำไมมันน่ารักจะตาย ตอนนั้นเองร่างของพี่เซียก็โดนดูดไปที่ประตูนะคะ แล้วคนที่รับไว้คือฮวาเฉิงหรือว่าซานหลางของเราเอง ดูการจับของเขาซะก่อนไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย จับทั้งแขนจับทั้งเอว โอ้ยฟินจ้า จังหวะที่มู่ฉิงกับเฟิงซินกำลังวิ่งเข้าไปช่วยพี่เซีย เขาก็ด่าซานหลางว่าเจ้ากล้าดียังไงมาจับคนในแดนเซียนเนี่ย แต่ก็โดนตอบกลับนะคะว่าที่พวกเจ้ามาแดนข้ายังกล้าได้ขนาดนั้นเลยนะ ดูซิว่าพวกเจ้าจะแน่ขนาดไหน ก่อนที่พวกเขาจะหายเข้าไปในความมืดและประตูก็ปิดลง ระหว่างที่พี่เซี่ยเดินอยู่ในความมืด เฟิงซินก็ส่งกระแสจิตถามว่าเขาอยู่ไหน แต่ว่ามันเสียงดังมากเลยนะคะ จนเทพเนี่ยมารวมตัวกันหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้น มู่ฉิงก็เลยเล่าให้ฟังว่าเซี่ยเหลียนน่ะหนีไปแล้ว เทวายุก็ถามว่านอกตำหนักเซียนเลอร์น่ะมีคนเฝ้าอยู่นะ จะหนีไปได้ยังไง เขาไม่ได้หนีเฟ้ยโดนจับไปต่างหาก พวกเซียนก็สงสัยนะคะว่าใครบังอาจมาจับคนในเขตของฝ่าบาทได้ พอเฟิงซินหรือหนานหยางของเราพยายามเรียกพี่เซี่ยอีกครั้ง พี่แกก็ตอบกลับพร้อมซานหลาง อีน้องก็ทักทายพวกเทพนะคะว่าไม่ได้เจอกันนานเลย ไม่รู้ว่าพวกท่านคิดถึงข้าหรือเปล่า แต่ข้าเนี่ยไม่คิดถึงพวกท่านเลยสักนิด แต่ช่วงนี้เนี่ยข้าว่างมากเลยนะ ถ้าใครว่างอยู่อยากมาประมือเพื่อรำลึกความหลังก็ได้นะ ก่อนที่จะเรียกเกอร์เกอร์ว่าไปกันเถอะไม่ต้องสนใจเขาหรอก ทีแรกพี่เซียก็คิดว่าซานหลังทำขนาดนี้เพื่อช่วยข้าเลยเหรอ แต่ไม่สิข้ามีสิทธิ์อะไรมาคิดว่าเขาจะมาช่วยข้าเผาคลังอาวุธของเขา เขาคงมากล่าวโทษข้ามากกว่า พี่เซียก็เลยขอโทษไปนะคะ เรื่องที่ปิดบังน้อง เรื่องที่มาตามหาเทพปัตตภีแล้วก็เผาคลังอาวุธ แต่ว่าข้าจะถูกลงโทษและหากลงไปที่โลกมนุษย์ข้าจะมีวิธีใดที่ชดใช้เจ้าได้บ้าง น้องก็กำหมัดซานหลังถามว่าเหตุใดเกิดต้องชดใช้ล่ะข้าทำท่านบาดเจ็บ แต่พี่เซียก็บอกว่าข้าเป็นคนไปขวางวิถีดาบของเจ้าเองข้าจะโทษเจ้าได้อย่างไร น้องก็เลยหันหนีนะคะ ตอนนี้คือแบบน้อง feel ใจเจ็บ ตอนนั้นเองก็ดูเหมือนดาบโค้งพิฆาตก็จะร้องไห้ออกมาเหมือนกัน และเราก็มาถึงสวรรค์ประทานพร episode ที่ 7 แล้วนะซาหลังก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเซี่ยเหลียนถึงต้องขอโทษเขา ทั้งที่ข้าทำให้ท่านบาดเจ็บแท้ๆ แต่พี่เซี่ยก็บอกว่าข้าเอาตัวไปรับเองจะโทษเจ้าได้ยังไง ดาบโค้งพิฆาตก็ดูเหมือนว่าจะร้องไห้นะคะ น้องรู้สึกผิดมากที่ทำลายพี่เซี่ยพอพี่เซี่ยจะเข้าไปดูน้องซานหลังก็บอกว่าไม่ต้องสนใจหรอกเราก็ตีดาบไปหนึ่งป้าบนะคะ โอ้ยน่าสงสาร ก่อนจะว่าน้องว่าเอาแต่ร้องไห้ไม่ได้เรื่องเลย ตอนนั้นเองพี่เซี่ยก็ได้ยินพวกหนานหยางพยายามพังประตูเข้ามา หรือว่าเป็นเพราะข้าทอยลูกเต๋าก็เลยมาเจอกับซานหลาง เพราะสิ่งนี้สินะซานหลางเลยเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนอย่างรวดเร็ว พี่เซียก็พยายามติดต่อพวกหนานหยางแต่ก็ทำไม่ได้ พลังเวทเขาอาจจะหมดแล้ว ภาพตัดมาที่การประชุมของเหล่าเซียน เทพวายุก็พูดกับแม่ทัพหนานหยางว่า ตอนข้าไปทำภารกิจกับพี่เซียน่ะข้าก็เคยเจอเจ้านี่เล่นงานมาแล้ว เจ้าแค่ต้องหาลูกเต๋าสักสองลูก ก่อนที่จะทอยเพื่อเปิดประตู มูฉิงก็เลยเอาหินมาทำเป็นลูกเต๋านะคะ แต่พอทำเสร็จก็โดนหนานหยางลอยไปทอย ก่อนที่ประตูจะเปิดออก พวกเขาก็รีบวิ่งเข้าไปในนั้น แต่ก็ได้ยินหนานหยางโวยวายออกมาใหญ่เลย เทพวายุก็บอกว่าให้พวกเขาระวังหน่อยนะจำนวนแต้มที่ทอยจะพาไปในที่ต่างๆ หนานหยางทอยได้4พี่เซียได้ยินก็เลยหันมาถามซานหลางว่าทอยลูกเต๋าได้4จะพาไปที่ไหนหรอซานหลางเลยบอกว่ามันเป็นสุ่มเอานะพวกเขาจะได้ไปในที่ที่คนทอยกลัวที่สุด ซึ่งทั้งคู่ก็มาโผล่ที่ห้องน้ำหญิงนะคะ โอ้ยวิ่งหัวซุกหัวซุนหนีออกมาเลยเซี่ยเหลียนก็เริ่มกังวลแล้วนะคะ เพราะสิ่งที่หนานหยางกลัวนี่มันยิ่งกว่าถ้ำเสือหรือมังกรซะอีก พวกเซียนก็เริ่มพากันเป็นห่วง มูฉิงก็เลยแย่งไปทอยเองซะเลย ปรากฏว่าพวกเขาก็มาโผล่ที่บึงทมินที่อยู่ของไอเคที่อยู่เป็นฝูงเลยค่ะ ก็โดนหนานหยางด่ากลับไปตามระเบียบแล้วค่ะว่าเจ้าทอยอะไรของเจ้าเนี่ยเอามาให้ข้าทอย แต่ลูกเต่าดันหายไปไหนไม่รู้ หนานหยางที่โมโหเลยกว่างน้ำใส่มู่ฉิง อีตามู่ฉิงที่เกลียดสิ่งสกปรกที่สุดในสามโลกก็สูญจัดทั้งสองก็เลยทะเลาะกันอีกรอบนะคะ จะรอดไหมเนี่ยสภาพตีกันกี่รอบแล้วลูก พวกเทพก็พนันกันว่าครั้งนี้เขาจะได้กัน เอ้ย ครั้งนี้ใครจะชนะกัน แต่ว่าแม่ทัพเสียนเจินหรือมู่ฉิงเป็นคนรักสะอาดมาก ครั้งนี้แม่ทัพหนานหยางก็เลยได้เปรียบไปตามระเบียบนะคะ ตอนนี้ก็มีแต่เทพวายุนั่นแหละค่ะที่จริงจังอยู่คนเดียว ด้านพี่เซียก็เดินมากับซานหลางในป่าได้สักพักแล้ว พี่เซียก็คิดว่าพวกหนานหยางคงปลอดภัยแหละ แต่โชคดีที่ข้าทอยเจอซานหลาง เลยไม่เจออะไรแย่ๆ พี่ก็ถามน้องว่าถ้าทอยได้2แต้มจะเจอเจ้าไหม น้องบอกว่าไม่เจอหรอก ที่จริงแล้วถ้าท่านอยากพบข้าไม่ว่าจะทอยได้กี่แต้มก็ได้เจอ โอ้ยเขาหวานกันมากเลยเขาหวานกันไม่ไหว ตอนนั้นเองสายฟ้าก็ฟาดลงมาค่ะ พร้อมกับดาบที่ปักเอาไว้บนพื้นดิน พร้อมการปรากฏตัวของเชียนชิวตัวขัดจังหวะดีๆของเรื่องนั่นเองค่ะ เชียนชิวมาเพื่อท้าพี่เซียสู้ ซึ่งคราวนี้พี่ก็ตอบตกลงก่อนที่จะยกกระบี่ขึ้นมา เจ้าโดนหาที่เองนะ พี่เซียสะบัดกระบี่โอ้โหหล่อมากเลยค่ะนายเอกของเรา แล้วบอกว่าอย่าเสียใจภายหลังแล้วกัน ก่อนที่จะพุ่งโจมตีเชียนชิว แต่ไม่ทันที่เชียนชิวจะได้ก้าวขานะคะ ก็โดนลั่วเยี่ยยื้อเอาไว้ก่อนจนเขาล้มลง จากนั้นก็โดนลั่วเยี่ยพันรอบตัวเป็นมัมมี่เลยค่ะ เจ้าเชียนชิวก็งอแงใหญ่ว่าท่านทำอะไรของท่านน่ะ มาสู้กันดีๆแบบลูกผู้ชายสิ แต่พี่เซี่ยเราก็โต้กลับนะว่าข้าก็สู้อยู่แล้วไง แต่ก็ไม่ได้บอกนี่ว่าจะใช้ดาบ อีกอย่างการลอบโจมตีก็เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่ง เจ้าแพ้ข้าแล้ว ถ้าคู่ต่อสู้ไม่ใช่ข้าแล้วก็เจ้าคงตายไปแล้วแหละ เฉียนชิวก็บอกว่าท่านเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ พี่เซี่ยก็ขัดขึ้นว่าข้าเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วแหละ เคยบอกแล้วนี่นาว่าอย่าสร้างภาพข้าที่ใจเจ้าไม่อาจลบทิ้ง เพราะสุดท้ายคนที่ผิดหวังก็เป็นเจ้าเท่านั้นแหละ คราวหน้าก็อย่าหลงกลอีกก็แล้วกัน แต่ว่าเชียนชิวก็มีเรื่องสงสัยที่อยากให้พี่เซี่ยตอบ ย้อนกลับไปหลังเหตุการณ์นองเลือดครั้งนั้น ก็มีพวกขุนนางเสนอว่าให้กำจัดพวกเซียนเลอร์ให้หมดจากแผ่นดินไปเลย เพราะว่าเป็นพวกเดียวกับราชครูฟางซิน แต่ก็จะมีคนแย้งนะคะว่าราชครูฟางซินไม่เคยบอกนี่ว่าตัวเองเป็นชาวเซียนเลอร์นะ อีกอย่างอดีตจักรพรรดิก็อยากให้เซียนเลอร์กับหยงอันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ระหว่างที่พวกขุนนางกำลังโต้แย้งกัน เชียนชิวก็นึกถึงคำพูดของราชครูว่าท่านรู้หรือไม่ว่าหัวใจของกษัตริย์คืออะไร มันคือผู้คน ไม่ว่าพวกเขาจะรวยหรือจะจน เกิดที่แคว้นหยงอันหรือแคว้นเซนเลอร์ มีนิสัยใจคอที่แตกต่างกัน มีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ก็ล้วนเป็นประชาชนของท่านทั้งสิ้น องค์ชายจงรักและปกป้องพวกเขา เชียนชิวเลยพูดขึ้นมาต่อหน้าพวกขุนนางว่า ราชครูฟางซินไม่ใช่คนแคว้นเซียนเลอร์ ชาวเซียนเลอร์จึงไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น นั่นเป็นคำขาด เพราะนั่นเป็นประสงค์ของอดีตจักรพรรดิเขาประกาศว่าต่อไปนี้แผ่นดินของเราจะไม่มีการแบ่งแยก แต่มาถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่เข้าใจสิ่งที่เซี่ยเหลียนทำทั้งที่เสด็จพ่อของเขาแต่งตั้งให้เซี่ยเหลียนเป็นราชครู ข้าเคารพท่านดั่งอาจารย์ วันนั้นเป็นวันครบรอบ 17 ปีของข้าแท้ๆหรือเป็นเพราะว่าตอน 17 ปีท่านเจอวิบากกรรมเลยทำให้ข้าเป็นเหมือนกันงั้นหรือ แต่ท่านจะไม่มีวันสมหวัง เพราะว่าข้าจะไม่ตกอยู่ในความแค้นแบบท่านข้าจะไม่ทอดทิ้งตัวเองและเป็นเหมือนท่าน ตอนนั้นเองพี่เซี่ยเขาก็หัวเราะออกมา ก่อนที่จะเงยหน้ามองท้องฟ้า จู่ๆอีพี่ก็ร้องไห้แล้วบอกกับเชียนชิวว่าเป็นคำพูดที่ดี จงจดจำสิ่งที่เจ้าพูดวันนี้ไว้ให้ดีและอย่าเป็นเหมือนข้า แต่พอหันมาอีกทีเชียนชิวก็ถูกซานหลางเสกเป็นตุ๊กตาล้มลุกไปซะแล้ว แถมซานหลางยังแซะอีกว่าไม่ว่าเจ้านี่จะอยู่ในสภาพไหนก็ดูทึ่มยังไงก็ไม่รู้ ถึงพี่จะขอให้น้องเสกเขากลับนะคะ แต่ว่าน้องก็บอกว่าไม่เอาหรอกเอาไปด้วยแบบนี้เนี่ยแหละ ก่อนที่จะทอยเต๋าทำให้ทั้งสองคนไปโผล่ที่หน้าถ้ำแห่งหนึ่ง พี่เซียก็ตัดสินใจเก็บดาบแล้วเดินตามเข้าไปในถ้ำพอเดินเข้าไปพวกเขาก็ได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายจากปีศาจที่รูปร่างคล้ายกอบบินมากๆเลยแต่เป็นกอบบินที่พูดภาษาคนนะคะ ทีแรกพี่แกก็พยายามหลบแหละแต่น้องก็ห้ามไว้บอกว่าไม่ต้อง พอพวกนั้นมาเห็นก็ทักพวกเขาปกติว่านี่พวกเจ้าถืออะไรไว้ในมือน่ะ ยังไม่ได้ไปทำงานอีกเหรอ ไปทำงานได้แล้วพี่เสียแกก็งงเลยนะคะ ว่าทำไมพูดกับพวกเขาปกติขนาดนี้ พอมองไปที่ซานหลางแล้วก็มองกลับไปที่มือตัวเองนี่ก็พบว่าพวกเขาอะตัวสีฟ้าไปหมดเลยแหมซานหลางโลกนี้คือแบบรวมมาากหล่อมากคือพี่เซียก็น่ารักเหมือนกัน
ซานหลางบอกว่าเขาก็ลงไปหาชินกุยชีหลง ซึ่งหมอนั่นเนี่ยก็รสนิยมต่ำตมสิ้นดีเลย ได้ฉายาว่าโคมเขียวท่องราตรีแต่ใครจะไปรู้ล่ะว่าโคมเขียวนี่มันก็แค่เทียนแท่งเดียวที่ปักอยู่บนหัวลูกสมุนของเขานั่นแหละ หลังจากที่พวกเขาโดนซานหลางถล่มถ้ำชิงกุย พวกเขาก็ใช้เวลาถึง 50 ปีเพื่อสร้างที่นี่ขึ้นมา พี่เซียก็บอกว่าถ้าเจ้าจะไปหาชิงกุยก็ช่วยคลายอาคมให้เชียนชิวก่อนได้ไหม แต่ซานหลางก็ปฏิเสธอีกครั้ง เพราะเขามีคนคนหนึ่งที่อยากให้เชียนชิวพบ ก็จบไปแล้วนะคะกับการสรุป สวรรค์ประทานพร episode ที่ 6-7 มาช้าแต่มาเด้อ มีคนดูหลายคนที่อยากให้เจ๊สรุปตัวร้ายอย่างข้าจะหนีเอาชีวิตรอดยังไงดี เจ๊ก็เคยดูเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจัดให้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องอนิไมคัตเละและกดติดตามช่องในคัตไลท์แฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อนิไมคัตเละขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ